ของแล้วครับกำลังว่าสิกลับบ้าน <laughs> ปลาขึ้นเห็นพอดีครับยิงเลยครับ ถึกจุดแจครับฟุกขนาดเลยมื้อนี้ <laughs> ยิงไกลครับ ถืออีทาใดของแม่ผมพันใหม่อยู่ผมครับ ผมกำลังสิกลับบ้านแล้วครับ เก็บของแล้ว เก็บ โทรศัพท์เก็บยังใส่กระเป๋าไว้หมดแล้ว <laughs> ปลาขึ้นก็เลยยิง เฮ้ยมันมีสองตัวครับ เดี๋ยวถึงตัวหนึงยังตัวหนึงครับ ลองมันก็น่าเทียมฟุกครับ ไปแล้วบ่ พักกล้องแป๊บนึงครับ ปลากันครับบัดที่นี้ <laughs> ตัวนั้นบ่ ได้ยิงเลยครับตัวที่สองครับไปเลยครับ ติดมินแทะ โอ้ลูกปืนติดอยู่ในปลาหุ่น ลูกปืนเสียบคักแถวะ โอ้ย เกาะหญ้าครับได้ลงไปเอาแล้วเนี่ยว่า จังได้ก็ค่ำแล้วครับจะลงไปทางล่างหมดแล้วที่นี่ ว่ามันค่ำแล้วไหม เจอกันทางล่างครับ ไม้ไข่เปียกครับไม้นี่ นี่ยิ่งแต่ยังมือแรงแต่ก็จะไข่เปียกพร้อมครับจังใด <laughs> ทำไม้ ที่ยิ่งปนิ่นเป็นคลิปก่อนนะครับ ไม้นี่ มองเดียวกันเลยครับ เต็มอยู่ เข้าหลังอยู่ อย่างเต็มเต็ม โอ้ รอดแหวครับมื้อนี้ <laughs> คิดว่าสิแหวแล้วครับ ถึงตอนค่ำครับ หันหลังให้ยิงหลัง <laughs> ช่วงผมยิงอยู่ท้ายเนี่ยครับ เข้าหลังให้ เข้าส่วนหลังพอดีเลย เข้าหม่องเล็งอยู่ครับ ใส่บ่ใหญ่ครับ ประมาณครึ่งโล โอ้ ตาย เกือบบ่ได้ครับมื้อนี้ กำลังสิกลับบ้านแล้วครับ เก็บอุปกรณ์ไว้เบิดแล้ว อ้าว เห็นขึ้นมาผมก็เลยขึ้นปืนใช่ไหม <laughs> โอ้ย โอกาสหน้าครับ เอาคลิปเต็มๆให้เบิ่งดีๆครับ คลิปนี้มันพลาดแล้วครับ ตอนนี้พลาดแล้ว มื้อนี้ ได้ตอนสิกลับนะครับ ครับ จั่งพ้อกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ